สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ใกล้ได้เวลาที่เราจะรีแล้วนะครับ อีก 25 นาทีนะครับ เมื่อกี้นี้กว่าจะเล่น League Match Up จบนะฮะ โอ้โห เหนื่อยมากเลยประมาณตีหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็มาเก็บ Head to Head ต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ 12 นะครับผม 52 คะแนนนะฮะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับผม ข้ามไปอีกด้านหนึ่งไม่ได้เลยฮะ <laughs> เสียดายจังเลย อ่ะก็ พอดีเสมอเยอะนะฮะ ก็เลยไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับผม ก็ระหว่างนี้ก็เล่น head to head มานะฮะ กลับมาที่ 1.46 ล้านนะครับผม กะว่าจะเอา 1.5 ล้านแล้วก็พอนะฮะ ไม่รู้จะทันเวลาไหม 24 นาทีนะฮะ โอเค เดี๋ยว ไปเก็บของก่อน แล้วเจอกันตอน ที่มันรีแรงนะครับผม ตอนนี้ เรา ก็รีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู League Match Up นะครับผม ตอนนี้ก็เคมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 3 ตัวนะฮะ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ก็ เราไม่ได้เคมตัวนี้นะครับ เพราะคิดว่าคนน่าจะเคมเยอะนะฮะ จริงๆไดเออร์ก็น่าสนนะ ไดเออร์น่าสนมากเลย แต่ว่าเราเคมตัวรองมากกว่านะฮะ ตอนนี้เราตั้งราคาไว้ที่ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ 80 ล้าน 15 ล้าน 20 ล้านนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับว่า พรุ่งนี้มันจะออกไหมนะครับผม แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ใครที่ว่างนะครับ ก็สามารถที่จะเคลม 1.2 ล้านนะครับ เพื่อที่จะเอามาขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นนักเตะหน้าใหม่แล้วนะครับ ก็จะราคาค่อนข้าง แพงนะครับ ต้องเตะ ให้ได้ภายในพรุ่งนี้นะฮะ อย่างน้อยๆอย่างช้าสุดก็ตอนเย็นนะฮะ ก็จะได้ ขายได้ประมาณหลายสิบล้านนะครับผม ลองมาเตะดูครับ ให้มันได้ 1.2 ล้านนะครับผม โอเคก็ อยู่ดึกเลย เสียงเริ่มแหบแล้ว ราคาเริ่มลดหลั่นกันมาแล้วฮะ 98 26 ล้าน ราคาไปเท่าไหร่เนี่ย 15 ล้าน อ่ะ น่าจะออกอยู่หรอก ขายถูกกว่าเพื่อนเลยน่าจะออก ครับ ตัวที่2เราขายตัวไหนนะ ตัวนี้80ล้านใช่ไหม ยังไม่ได้ดูมันดินี่เลย มันดินี่96 96 CAM บันดินี่น่าจะอยู่ลีก นี้ เราขายไป15ล้าน ที่อื่นขาย17ล้าน ก็น่าจะออกนะ อ้าวเราขาย20ล้านเหรอ ตายละ ออกไหมเนี่ย <laughs> 17ล้าน แล้วก็ตัวนี้ เล็บเมน อยู่ลีกบุนเดสลีกาเนาะ ขายไป ไม่มี ลีกไหน ราคายัง100 ล้านอยู่เลยฮะ เรามีคนขายต่ำกว่าเราละ65 ล้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเฉลยนะฮะว่าเราขายออกหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย ตัวนี้เราก็เป็นไมค์นะครับที่เรา สั่งมานะครับผมเป็นของมือสองนะฮะ ราคาดีครับผม ก็เดี๋ยวอุปกรณ์ครบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับในการอัดเสียงนะฮะรับรองว่าเสียง กลับมา ดีแน่นอนนะฮะตอนนี้เราใช้หูฟังอัดอยู่นะครับขออภัยด้วยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงแล้วนะครับตื่นแล้วนะฮะโอ้โหเมื่อคืนกว่าจะได้นอนเกือบตี 3นะครับผม หนักมากเลยนะฮะเรามาดูราคา ที่เราขายไปได้กันบ้างนะครับผม ตรงนี้ฮะ inbox เข้ามาแล้วครับผมเรามาลุ้นกันนะฮะว่าเราขาย ตัวไหนได้บ้างนะครับผม โอ้ขายได้หมดเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่า ว่าเราขายได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ขายมันดินี่นะครับไปได้20 ล้านนะครับ ขาย มาดู เฟลิปเหรอ ไปได้ 80 ล้านนะครับ เจมนี่ขายไม่ออกฮะ <laughs> ตัวนี้ขายไปได้ 7 ล้านนะครับ ก็เป็นการ ลงทุนที่ คุ้มนะฮะ เหนื่อยแต่คุ้มนะครับผม ขายไปได้ 107 ล้านนั่นเองนะฮะ สุดยอดเลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูราคาตรงนี้กันฮะ เราไปสำรวจราคาตรง Rival Division นะครับผม ตรงนี้ฮะ ตรงนี้กันครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน 93 โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะฮะ นักเตะ 3-4 ตัวนี้นะครับผม ว่าราคาเขาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เปเรส กาเซีย อะไรประมาณนี้ CM 93เราก็พิมพ์ไปที่ 93 นะครับ แล้วก็ search คำว่า CM ครับ โปรแกรมเราใส่เป็น Division Rival นะครับ เปเรสอยู่ที่ 14 ล้านนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ประมาณ 10 กว่าล้านอ่ะง่ายๆ เปเรส กาเซีย ลองดูนะว่าต่ำกว่า 10 ล้านมีไหม ลองดูนะ ไม่มี เห็นไหมฮะ จะบอกว่าใครที่สามารถเคลมได้ วันนี้รับไปเลยง่ายๆเลย 10 ล้านอัพแน่นอนนะฮะ ลอง 20 ล้านสิ แต่ 20 ล้านก็เหมือนจะมีนะ เมื่อกี้นี้ที่มีเปเรสเนาะ 14 ล้าน ก็อยู่ช่วงประมาณนี้ฮะ อยู่ช่วงประมาณ 10 กว่าล้านอยู่นะครับ มีแค่นี้เอง ในตลาดมีแค่นี้เองนะครับ ใครที่ ตื่นแล้วนะครับ ลงแรงกันเลยครับ ให้มันได้ 1.2 ล้านนะครับผม ก็เอาเคมพวกนี้มาขายนะฮะ แต่ว่าก็สุ่มเหมือนกันนะฮะ ถ้าสุ่มได้ตัว 93 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มเลยนะ ลง ได้เงินมาประมาณ 10 กว่าล้านเอามาทำทีมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลง Fall Festival ต่อดีกว่าเนาะ
Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now.